สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาแนะวิธีปฏิบัติตัวนะคะ หลังการฉีดวัคซีนโควิดค่ะ ซึ่งหลักๆแล้วนะในออสเตรเลียก็คือฉีดอยู่ด้วยกัน 2 แบรนด์นะคะ AstraZeneca กับ Pfizer นะคะ ต้องออกตัวตรงนี้ก่อนนะว่าหมอเป็นหมอที่ทำงานที่ออสเตรเลียนะคะ เราก็สิ่งที่จะแชร์นะคะ ก็คือ guideline ที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็เป็นสิ่งที่หมอแนะนำให้คนไข้จริงๆ หมอเป็นหนึ่งในหมอหัวหน้านะคะ คลินิกการฉีดวัคซีนโควิดนะคะ ทั้งตัว AstraZeneca แล้วก็ตัวไฟเซอร์นะคะ แล้วก็ได้มีการทำการฉีดให้กับคนไข้ที่นี่แล้วเนี่ย ก็มาน่าจะประมาณสัก3 เดือน 4 เดือนแล้ว รัฐบาลออสเตรเลียนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะ ได้ตลอดเวลา แต่อันนี้ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของโรคอุบัติใหม่ guideline ต่างๆ ก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าสิ่งที่หมอพูดนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่อัปเดตสุดในวันนี้ วันนี้วันที่ 22 สิงหาคมนะคะ ก่อนที่หมอจะฉีดวัคซีนให้คนไข้เนี่ย ก็จะมีการอธิบายให้คนไข้ฟัง ก็พูดถึงข้อดีข้อเสียของการฉีดวัคซีนนะคะ รวมไปถึงความเสี่ยงต่างๆ เราก็รวมไปถึงสิ่งที่คนไข้ต้องสังเกตอาการตัวเองนะคะ หลังจากการฉีดวัคซีน หลังฉีดวัคซีนนะคะ ข้อแรกนะคะทำใจให้สบายนะคะ อย่าคิดมาก คือปกติหลังฉีดวัคซีนเนี่ยที่คลินิกจะให้คนไข้รอประมาณ 15 นาที หลังจากกลับบ้านไปเนี่ยคนไข้ต้องลองสังเกตอาการดูนะคะ เท่าที่หมอฉีดให้คนไข้ในชีวิตจริงมานะคะ คนไข้ส่วนใหญ่บอกว่าไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ หลังการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นตัว AstraZeneca หรือว่าตัวไฟเซอร์ มีแค่บางส่วนเท่านั้นนะที่บอกว่าอาการที่เห็นได้บ่อยๆก็คืออาการปวดต้นแขนนะคะ บริเวณที่ฉีดวัคซีนนะคะ บางคนอาจจะบอกว่ามีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ เหมือนเหนื่อยกว่าปกตินะคะ เจ็บข้อบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วก็ต้องนอนประมาณวันถึง2วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะบอกว่ามีไข้ต่ำๆทานยาพาราก็หายนะคะ แล้วส่วนใหญ่อาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้ประมาณ 1-2 วัน อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่คนไข้บอกหมอ แล้วหมอก็ฉีดคนไข้มาอย่างที่บอกนะคะ ก็ในช่วงหลายเดือนแล้ว อีกสิ่งหนึ่งสำคัญมากหมอบอกให้คนไข้นะคะ สังเกตอาการตัวเองตลอดเลยก็คืออาการร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในส่วนของ AstraZeneca หลายคนก็จะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันนะคะ ซึ่งหมอจะให้คนไข้นะสังเกตอาการเหล่านี้ ถ้าจำง่ายๆก็คือจากหัวจดเท้านะคะ ก็คืออาการปวดหัวรุนแรงนะคะ อาการตาพร่ามัว อาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมกับการปวดหัวนะคะ อาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะ หายใจลำบาก รู้สึกใจสั่น อาจจะมีการปวดท้องรุนแรงนะคะ ปวดหลังรุนแรง รวมไปถึงอาการปวดขาหรือว่าขาบวมแดง หรือว่าอาจจะมีอาการเหมือนกับเห็นเป็นจ้ำเลือดนะคะ บนผิวหนัง หรือว่าเป็นจุดแดงๆ เหมือนลักษณะไข้เลือดออก หรือว่าเป็นลักษณะสโตรกนะคะ เช่นอาการอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะ มีอาการชักเกร็งนะคะ อะไรพวกนี้ ซึ่งถ้าเกิดมันเกิดขึ้นยังไงก็ต้องเรียกรถพยาบาลอยู่แล้วนะคะ ให้มารับไปตรวจทันที แต่เท่าที่ฉีดมานะคะ ยังไม่เคยเจอสักเคสเลยนะคะ ในชีวิตจริงที่หมอฉีดให้คนไข้ ในส่วนของตัวไฟเซอร์นะคะ อาการที่แนะนำให้คนไข้เนี่ยต้องสังเกตก็คือในส่วนของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ หรือว่า เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ myocarditis หรือว่า pericarditis นั่นเอง ซึ่งเป็นอาการข้างเคียงใหม่ที่ไฟเซอร์เองนะคะ บริษัทไฟเซอร์เนี่ยที่เขาผลิตตัววัคซีนเนี่ยยอมรับว่ามันเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้จริงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นในอายุกลุ่มคนอายุน้อยกว่า 30 ลงไปนะคะแล้วก็จะเป็นกลุ่มผู้ชายมากกว่าผู้หญิง โอกาสเกิดขึ้นเนี่ย
ส่วนใหญ่เกิดขึ้นหลังการฉีดไฟเซอร์เข็ม 2 นะคะ ตัวเลขความเสี่ยงเหมือนที่เห็นในรูปเลยนะคะ เป็น crude data จากทางอเมริกาเอง อย่างที่เห็นผู้ชายอายุน้อยกว่า 30 เนี่ย ความเสี่ยงประมาณ 40 ใน 1 ล้านเลยทีเดียวค่ะ
แต่ว่าอาการข้างเคียงนี้นะคะ เป็นอาการที่รักษาได้หายได้เอง แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็คือไม่มีอาการระยะยาวแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องวินิจฉัยนะให้ทันท่วงทีจะได้มีการดูแลอาการว่างั้นเถอะนะคะ อาการที่ต้องสังเกตก็คือถ้ามีอาการเจ็บอกแน่นอกนะคะ หัวใจเต้นแรงใจสั่นนะคะ หรือว่ามันเหมือนกับ หายใจไม่ค่อยออกนะคะ หายใจลำบากหรือว่าเป็นลักษณะอาการหน้ามืดวิงเวียนนะคะ เหมือนจะเป็นลมอะไรเงี้ย ต้องไปตรวจทันทีนะคะ ถ้ารู้สึก unwell มากๆเลยนะ ก็คือรู้สึกแย่มากๆ ต้องโทรเรียกรถพยาบาลนะคะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มีอาการเหล่านี้แต่ไม่เยอะมากนะคะ สามารถพูดคุยกับ GP ประจำตัวได้ ทั้งหมดนี้นะคะ คืออาการที่หมออธิบายคนไข้ฟังก่อนที่จะฉีดวัคซีนนะคะ ถ้าคนไข้เข้าใจถึงจะได้มีการฉีดวัคซีนนะคะ ให้เขาไปสังเกตอาการต่อที่บ้านของเขาเอง ข้อที่ต้องปฏิบัตินะคะสำคัญมากนะคะ ข้อนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอกคนไข้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นหลังการฉีด AstraZeneca หรือว่าไฟเซอร์นะคะ เข็ม 1 และเข็ม 2 ก็ตามนะ บอกคนไข้เสมอพูดเป็นภาษาไทยก็คือวัคซีนทุกตัวนะคะ ไม่กันติดแต่ว่ากันตายนะคะ กันโรคร้ายแรง ป้องกันการเข้าไปอยู่ใน ICU ในคนไข้ส่วนใหญ่ มันไม่มีอะไร 100%นะในการฉีดวัคซีนโควิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น AstraZeneca หรือว่าตัวไฟเซอร์ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนแล้ว ยังไงก็ต้องปฏิบัติตัวนะคะ เหมือนก่อนฉีดวัคซีน ก็คือยังไงก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ รักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะคะ ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำอยู่นะคะ อันนี้คือ guideline นะปัจจุบันที่ออสเตรเลียนะ อีกคำถามหนึ่งนะที่คนถามมาเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นทาง Instagram หรือว่าใน YouTube หรือว่าอาจจะเป็นแค่คนไข้ของหมอเองนะคะ มีคนไข้ไทยนะคะ เข้ามาถามนะคะว่า อยากตรวจภูมิค่ะคุณหมอ หมอก็งงว่าเออตรวจภูมิอะไรคะ คนไข้บอกว่าเนี่ยฉีดไฟเซอร์มาแล้วอยากตรวจภูมิเหมือนที่คนไทยเขาตรวจกันที่เมืองไทยนะคะ อันนี้นะหมอจะบอกว่าที่ออสเตรเลียนะคะ เขาไม่มีการตรวจภูมิคุ้มกันหลังการฉีดวัคซีนโควิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟเซอร์หรือว่าตัว AstraZeneca FDA ของอเมริกาเอง ซึ่งเป็นเจ้าของไฟเซอร์เองเนี่ยเขาก็ไม่แนะนำให้มีการตรวจภูมิคุ้มกัน หลักๆแล้วนะคะ มันไม่มีประโยชน์นะคะ ตัวเลขเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าระดับที่มันเป็นภูมิคุ้มกันจริงๆเนี่ยมันแค่ไหนนะคะ เพราะว่ามันเป็นโรคอุบัติใหม่ วัคซีนก็เป็นวัคซีนใหม่ ยังไม่มีผลวิจัยเพียงพอที่จะบอกได้ว่า คนที่มีภูมิ 20 กับคนที่มีภูมิ 2,000 เนี่ยมันต่างกัน หมอก็เห็นที่เมืองไทยนะคะ ว่าเขามีการตรวจกัน เขามีการรับกันระหว่างแบรนด์อะไรเงี้ย ซึ่งในส่วนของการเป็นหมอที่ออสเตรเลียเนี่ยนะคะ รู้สึกว่ามันแปลกมากนะคะ เพราะว่ามันยังไม่มีindication ในการที่ต้องไปตรวจนะคะ อาจจะมีบ้างนะในการตรวจแต่ว่าเป็นลักษณะ clinical setting นะคะใน hospital อะไรเงี้ยอย่างเช่นในโรงพยาบาลหรือว่าในการวิจัยนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำและไม่ทำที่ออสเตรเลียนะคะ ในการตรวจคนไข้ทั่วไปหลังการฉีดวัคซีน เวลาเราจะตรวจอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าประโยชน์หลังการตรวจมันเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าการตรวจภูมิคุ้มกันณวันนี้นะ ข้อมูลวันนี้นะคะ มันไม่ได้บอกว่าเรามีภูมิคุ้มกัน แน่นอน 100%มันไม่ได้บอกว่าการที่มีภูมิคุ้มกันน้อยมากเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่นะคะแล้วก็การปฏิบัติตัวหลังการฉีดวัคซีนก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นในการต้องตรวจเลย มันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไปตรวจแล้วเห็นว่าอู้ภูมิเราขึ้นสูงจังเลย เราไม่จำเป็นต้องระมัดระวังตัวก็ได้นะคะ การ์ดตกนะคะ ไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะ ติดโควิดเดือนอีก ย้ำนะคะ ทุกแบรนด์ของวัคซีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนแบรนด์ไหนก็ตามนะคะ ไม่กัน 100%นะ แต่ว่าลดความร้ายแรงของโรคนะคะ ลดการตายได้จริงๆนะคะ ในคนไข้ส่วนใหญ่ ฉีดครบคอร์สตามที่กำหนดณปัจจุบันนะคะ 2 เข็มไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องไปเปรียบเทียบภูมิกับใครนะคะ ไม่ต้องไปว่าแบรนด์ไหน ไปอวดว่าตัวเองเนี่ยมีภูมิมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์เลย
เสริมนิดนึงนะคะ ที่ออสเตรเลียยังไม่มีการแนะนำให้ฉีดเข็มที่ 3 หรือว่า booster shot ค่ะ ทาง CDC ของอเมริกามีการแนะนำให้ฉีดเข็มที่ 3 นะคะ 8 เดือนหลังจากฉีดครบ 2 เข็มค่ะ
หมอจะใส่ลิงก์ของ FDA ของอเมริกาให้อ่านกันด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็บอกเหมือนกันว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปรับการตรวจภูมินะคะ ยกตัวอย่างง่าย ๆนะคะ การตรวจภูมิคุ้มกันเนี่ยเราสามารถตรวจได้ในบางโรคที่มันจำเป็น แล้วก็มันมีประโยชน์นะในการวินิจฉัยในการรักษาต่อๆไปนะคะ อย่างเช่น การตรวจ รูเบล่าหัดเยอรมันนะในคนท้อง อันนี้สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดคนท้องไม่มีภูมินะคะ แล้วเขาติดรูเบล่าหรือว่าหัดเยอรมันขึ้นมาเนี่ย โอกาสที่ลูกนะคะจะมีอาการรุนแรงนะคะ เป็นพิการอะไรเงี้ยค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนท้องต้องมีภูมิคุ้มกันรูเบล่าเนี่ยเราต้องให้มันแน่ใจแล้วรูเบล่าเนี่ยหรือว่าหัดเยอรมันนะคะมันเป็นโรคที่มีมานานแล้วนะเราทราบว่าภูมิระดับไหนนะคะที่เพียงพอ cut off ของภูมิคุ้มกันนะคะ แต่ละโรคแต่ละแลบก็ต่างกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่า cut off เนี่ยของรูเบล่าอยู่ที่ 10 ว่างั้นเถอะนะ ถ้าคุณแม่เนี่ยนะคนท้องเนี่ยเขามีภูมิอยู่ที่ 15 นะคะ กับคนที่มีภูมิ 5,000 นะตัวเลขมันไม่ได้บอกว่าการที่มีภูมิ 5,000 เนี่ยมันมากกว่าคนที่มีภูมิ 15 นะคะ มันหมายความเหมือนกันก็คือ คนคนนั้นมีภูมิคุ้มกัน ของตัวหัดเยอรมันเท่านั้นเองนะอย่างนั้นนะคะ แต่ละประเทศนะคะก็มีวิธีจัดการเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะ การดูแลรักษาที่แตกต่างกันนะคะ อยู่ประเทศไหนนะคะ ก็ทำตามสิ่งที่เขามีแนวทางในการทำในประเทศนั้นๆ แต่เท่าที่หมอทราบนะคะ อเมริกา หลาย ๆ ประเทศในยุโรปนะคะ ออสเตรเลียเอง สิงคโปร์เองนะคะ ญี่ปุ่นด้วย ไม่มีการตรวจภูมิคุ้มกันหลังการฉีดวัคซีนโควิดค่ะ ที่เห็นที่มีคนตอบนะก็คือมีคนไทยนี่แหละนะคะ ที่เขาตรวจภูมิแล้วก็ มีคนจากอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยหมอไม่คิดว่ามันเป็น guideline ทางการแพทย์จริงๆนะคะ เป็นสิ่งที่คนคนนั้นนะคะ เลือกที่จะไปตรวจสรุปนะคะ วิธีปฏิบัติตัวหลังการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็น AstraZeneca หรือว่าไฟเซอร์นะคะทำใจให้สบายนะคะ คนส่วนใหญ่ที่หมอฉีดให้เขานะในชีวิตจริง ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ หรือจะมีแค่ว่าปวดแขน แล้วก็แบบอาจจะบางคนจะเป็นแค่อาการเล็กๆน้อยๆเหมือนกับการฉีดวัคซีนทั่วไปนะคะ เหมือนกับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ธรรมดาทั่วไปนะคะ หมอเคยแชร์ให้ฟังแล้วนะ หมอฉีด AstraZeneca ครบ 2 เข็ม เข็มแรกมีแค่ปวดหัวนิดเดียวนะคะ กินพาราแล้วก็หายนะคะ เข็ม 2 ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ คุณแม่หมอนะคะ 76 ปีฉีด AstraZeneca 2 เข็มไม่มีอาการอะไรเลย แล้วเหมือนที่หมอบอกนะ ไม่ว่าจะฉีดตัวไหนก็ตามนะคะ ยังไงก็ต้อง do the right things นะ ก็คือยังไงก็ต้องล้างมือ keep ระยะห่างเราก็ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ เอาจริงมันไม่มีความจำเป็นเลยนะคะ ในการที่จะไปตรวจภูมิคุ้มกันนะคะ หลังการฉีดวัคซีนณขณะนี้นะคะ ขนาดประเทศเจ้าของวัคซีนไฟเซอร์เองนะคะ เขายังไม่แนะนำให้ไปตรวจเลย โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะให้ประโยชน์ได้บ้างนะคะ แล้วก็ตอบคำถามของหลาย ๆ คนนะคะ ที่ถามกันมานะคะ อย่างที่หมอบอกนะ หมอให้ข้อมูลที่หมอทำจริงในชีวิตจริงที่เป็นหมอที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพแล้วกันนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปให้ได้นะคะ ได้ฉีดวัคซีนกันเร็วๆ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ vaccine war นะคะ การแย่งชิงวัคซีน แล้วก็สถานการณ์โควิดในออสเตรเลียให้ฟังด้วยละกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ